สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาตัดเสื้อคอวีแขนในตัวจากผ้าถุงกันนะคะ ผ้าถุงที่ใช้นี้จะมีขนาดสองเมตรค่ะ เราจะมาตัดแบ่งผ้าออกเลยนะคะ นี่ค่ะ จะตัดแบ่งออกเป็นสามส่วนอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเอาไว้ตัดกางเกงขาสั้นค่ะ ชิ้นส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นไว้ตัดสาบเสื้อและก็ระบายของกางเกงขาสั้นนะคะ รอชมกางเกงขาสั้นในคลิปถัดไปนะคะ แยกผ้าออกชิ้นส่วนนี้ก็จะตัดเป็นตัวเสื้อค่ะ ตัดผ้าออกมาสองชิ้นนะคะ ความกว้างของผ้าก็คือสามสิบนิ้วค่ะ ส่วนความยาวก็คือสามสิบนิ้วเช่นกันนะคะ เสื้อตัวนี้จะไม่ยาวมากค่ะ จะยาวคลุมสะโพกค่ะ เราจะแยกชิ้นส่วนออกไปชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นชิ้นด้านหลังค่ะ ส่วนชิ้นส่วนนี้เราจะตัดเป็นตัวเสื้อด้านหน้านะคะ เราจะพับทบครึ่งเลยค่ะ เราจะมาทำคอเสื้อกันเลยนะคะ วัดเข้าไปสี่นิ้วค่ะ วัดลงมาอีกหกนิ้วนะคะ แล้วเราก็จะขีดทะแยงเป็นรูปตัว วี เลยค่ะ นี่ค่ะ ขีดเส้นเสร็จแล้วเราก็จะตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นรูปตัว วี แล้วนะคะ จะเป็นเสื้อคอ วี ค่ะ เราจะตัดผ้ามาชิ้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาทำเป็นสาบเสื้อค่ะ นี่ค่ะ ตรงสันทบเราก็จะวางให้เป็นสันทบตรงกันนะคะ วางทาบให้เสมอกันเลยค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ก่อนแล้วเราก็จะตัดให้เท่ากันนะคะ สาบเสื้อนี้เราจะตัดความกว้างนิ้วครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราจะวัดนิ้วครึ่งเท่าๆกันลงมานะคะ เพื่อที่จะตัดเป็นสาบเสื้อค่ะ เราก็จะได้สาบเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปเย็บเลยค่ะ พับริมเล็กๆนะคะ พับทบเดียวนะคะ แล้วก็จะเย็บโดยรอบค่ะ หรือว่าตรงส่วนสาบของคอเสื้อผู้ชมจะนำไปโพ้งก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าจะใช้วิธีโพ้งริม เราก็จะลดความกว้างของสาบเสื้อลงเหลือประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ แต่สาบเสื้อนี้จะที่ป้าเจนตัดมานี้จะกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ ป้าเจนเลือกวิธีที่จะพับเย็บริมเอาค่ะ ไม่ได้นำไปโพ้งนะคะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ ผู้ชมที่ไม่มีจักรโพ้งก็สามารถเย็บได้ค่ะ เพราะว่าขั้นตอนทุกขั้นตอนนี้จะใช้วิธีเก็บริมโดยไม่มีจักรโพ้งนะคะ นี่ค่ะเราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาวางทาบกันเย็บกับคอเสื้อเลยค่ะ วางจุดกึ่งกลางให้ตรงกันแล้วก็กลัดเข็มหมุดไล่ขึ้นข้างบนนะคะ วางริมให้เสมอกันค่ะ จะเย็บห่างริมเข้ามาเจ็ดมิลนะคะ แล้วก็จะเย็บเป็นรูปตัว วี ตามคอเสื้อของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเย็บตรงถึงมุมตรงนี้เราจะปักเข็มนะคะ แล้วเราก็จะหักมุมเป็นรูปตัว วี ขึ้นไปค่ะ ตรงกึ่งกลางนี้เราจะตัดนะคะ เราจะขลิบผ้าเข้าไปให้ชิดกับเส้นที่เราเย็บนะคะ ตรงเส้นที่เราหักมุมนี่ค่ะ แต่ตัดไม่ให้โดนด้ายขาดนะคะ ก็คือตัดให้ชิดที่สุดค่ะ ทีนี้เราก็จะเย็บล้มตะเข็บคอเสื้อนะคะ เราจะล้มตะเข็บมาทางฝั่งสาบเสื้อนะคะ นี่ค่ะ ล้มตะเข็บลงไปให้ชิดกับตรงมุมแหลมที่เราตัดเป็นคอวีนะคะ เย็บลงไปให้ชิดแล้วเราก็จะย้ำไว้ก่อนนะคะ ดูตามมือป้าเจนไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้อีกข้างหนึ่งเราก็จะเย็บเริ่มต้นให้ชิดที่สุดค่ะ แล้วก็จะเย็บขึ้นไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ย้ำไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เย็บขึ้นไปข้างบนค่ะ ดูตามไปเลยนะคะ อาจจะดูเหมือนซับซ้อนหน่อยนะคะ การล้มตะเข็บนี้จะทำให้เราเราสามารถพับคอเสื้อของเราเข้าไปด้านในได้อย่างง่ายนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะพลิกสาบเสื้อของเราเข้าไปด้านในนะคะ กลัดเข็มหมุดตรงมุมไว้ก่อนค่ะ มุมกึ่งกลางนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะไล่ผ้าของเราขึ้นไปก่อนเย็บนะคะ กลัดเข็มหมุดไว้ก่อน หรือผู้ชมจะนำไปรีดก่อนเย็บก็ได้ค่ะ นี่ป้าเจนจะเลือกเย็บไปเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปรีดทีหลังค่ะ กลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วเราก็จะเย็บเป็นรูปตัว วี ค่ะ เย็บตามริมผ้าไปเลยนะคะ เย็บกันแบบง่ายๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาวางทาบกับชิ้นหลังของเรานะคะ เสื้อตัวนี้ป้าเจนจะเย็บไหล่เป็นลักษณะตรงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะวางผ้าด้านผิดประกบกันนะคะ เราจะวางริมผ้าให้เสมอกัน เราจะไล่จากริมผ้าเข้ามาค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปเย็บไหล่เสื้อค่ะ เย็บไหล่เสื้อเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเย็บพับริมโดยรอบเลยค่ะ ค่ะจะเลือกวิธีเย็บไหล่แบบนี้นะคะ ก็คือจะพับทบมาเจ็ดมิลค่ะ แล้วก็จะพับทบมาอีกรอบนึงนะคะ ก็คือพับสองทบค่ะ แล้วเราก็จะเย็บริมยาวไปเลยค่ะ เราจะเย็บลักษณะเป็นเส้นตรงไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาล้มตะเข็บตรงคอเสื้อด้านหลังนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เราจะพับล้มตะเข็บตรงคอเสื้อด้านหลังนะคะ เริ่มเย็บจากตรงริมสาบเสื้อตรงนี้ไปนะคะ จากอีกข้างหนึ่งไปถึงริมสาบเสื้ออีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราจะเป็นการล้มตะเข็บคอด้านหลังนะคะ ก็จะเก็บตะเข็บไว้เรียบร้อยนะคะ กันลุ่ยไว้เรียบร้อยค่ะ คอเสื้อนี้ผู้ชมสามารถจะขยายกว้างออกได้นะคะ ถ้าหากว่าชอบคอเสื้อที่จะกว้างกว่านี้นะคะ อันนี้คอเสื้อเย็บเสร็จแล้วจะมีความกว้างประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บริมกันลุ่ยโดยรอบตัวเสื้อเลยนะคะ พับสองทบเล็กๆประมาณเจ็ดมิลค่ะ แล้วก็เย็บโดยรอบค่ะ คอเสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คอเสื้อนี้จะวัดโดยรอบได้ ยี่สิบสาม นิ้วค่ะ คอเสื้อนี้จะไม่กว้างมากนะคะ แต่ก็สวมใส่ได้พอดีค่ะ ถ้าผู้ชมต้องการคอกว้างกว่านี้ก็สามารถเพิ่มความลึกความกว้างของคอเสื้อได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บตะเข็บข้างนะคะ พับทบครึ่งตัวเสื้อเลยค่ะ เสื้อตัวนี้จะมีรอบอก สี่สิบหก นิ้วนะคะ สี่สิบหก หารสี่ก็จะได้ สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ เราก็จะวัดไป สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ส่วนวงแขนนี้ก็จะวัดลงมา เก้า นิ้วค่ะ ตรงตะเข็บข้างนี้ก็จะวัดลงไป สิบสาม นิ้วนะคะ จับริมผ้าให้เสมอกันนะคะ แล้วก็เย็บตามเส้นที่เราขีดมาร์กไว้เลยค่ะ เสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเสื้อคอวีแขนในตัวหรือเสื้อปีกค้างคาวค่ะ ตัดเย็บแบบง่ายๆเลยนะคะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ